ก่อนอื่นผมคิดว่า ในฐานะนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับ ก็ดีใจที่ประเทศได้ แนวโน้มนะแนวโน้มที่จะได้รัฐบาลเสียงข้างมากนะครับซึ่ง ผมคิดว่าไอ้เรื่อง เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ นักธุรกิจไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยหรือ ต่างชาติที่เขาจะมาลงทุนก็ดีหรือมาลงทุนใน real sector หรือภาคตลาดทุนก็ดีนะครับเสถียรภาพรัฐบาลดูมีแนวโน้มที่ดีนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ข่าวดีของประเทศไทยนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องดีก็คือเป็นได้รัฐบาล แนวโน้มรัฐบาลใหม่เนี่ยก็คือรัฐบาลเก่าที่เขาทำงาน หลายเรื่อง ที่ดูแล้วเป็นผลดีต่อประเทศแล้วก็เศรษฐกิจนะครับเช่น เรื่องการ จะพยายาม S-curve ประเทศไทยด้วยอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับ จะมีการได้ยินว่าจะชวน นะได้ยินถึงขั้นดิสนีย์แลนด์นี่ผมคิดว่า take off อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่ฮ่องกงที่เซี่ยงไฮ้ที่โตเกียวนะครับ คนต่อแถวยาวอันนี้จะเป็น S-curve อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนอกจาก hub สุขภาพที่เราเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า รัฐบาลเก่าที่ทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อประเทศชาติก็คือและประชาชนก็คือ การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับเพราะว่าเรามีหนี้ครัวเรือน 89% เนี่ยนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นการแก้โดยรัฐบาลอย่างเดียวผมคิดว่า อาจจะไม่ง่ายนะครับ ผมอยากฝากว่า ธนาคารไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย รวมทั้ง รัฐบาลเนี่ยนะครับ ต้องผนึกเป็นเนื้อเดียวนะ หนี้ประชาชนเนี่ยนะมันคือ พลังแผ่นดินนะครับ ถ้าประชาชนเราอ่ะมีหนี้เยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจยากนะครับ คนมันอ่อนแรงนะครับเพราะนั้นผมคิดว่า ธนาคารพาณิชย์ก็ดีอาจจะต้องเสียสละนะครับหรือแบงก์ชาติเองก็ดีก็อาจจะต้องลด อีโก้ลงบ้างนะครับมองเรื่อง ประชาชนมองเรื่องโกดบ้างอย่ามองแต่เรื่องเสถียรภาพนะครับ และผมดูรัฐบาลที่แล้วก็พยายามทำอยู่นะครับ ข้อนี้ก็อยากให้รัฐบาลทำต่อเนื่องนะครับ แล้วอยากฝากต่อนิดนึงครับว่าการแก้หนี้ภาคประชาชนเสร็จแล้วนะฮะ ไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับ ผมคิดว่าคุณต้องสร้างค่านิยมให้ น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมีวินัยในการใช้เงินนะครับ แล้วถ้าแก้แล้ว คราวหน้า ทำไม่ดีฮะ ต้องมีเรื่องเครดิตลงโทษทางด้านเครดิตนะครับอันนี้เรื่องหนี้ครัวเรือนก็ควรแก้ต่อเนื่องนะครับ ในแง่เรื่อง ถูกกีดกันทางการค้านะครับผมว่ารัฐบาลที่แล้วก็ทำได้ดีนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ไปพยายามหาตลาดใหม่ๆนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ข้าวราคาต่ำมากนะครับ มันยางอะไรก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ฝากด้วยว่า นอกจากแก้เรื่องค้าขายสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ สินค้าเกษตรกรรมก็จำเป็นต่ออีก22ล้านคนที่อยู่ในชนบทนะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับเรื่องอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับ ท่านก็ทำดีมาต่อเนื่องแล้วนะครับ การต่ออายุมาตรการ นะครับค่าธรรมเนียมภาษีก็ดีหรือการ ลดหย่อนเรื่อง LTV ของแบงก์ชาติก็ดีซึ่งผมก็เห็นว่า ผู้ว่าคนปัจจุบันนะครับ ก็มี mindset ที่ เข้าถึงเศรษฐกิจที่แท้จริงเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่มองแต่เรื่องเสถียรภาพอย่างเดียวไม่รอดนะครับเพราะว่าภาคประชาชน ภาค SME ภาค รายย่อยนะครับก็อยาก ได้รับ ความช่วยเหลือหรือได้รับแรงสนับสนุนจาก ภาครัฐที่ผลักดันผ่าน SME Bank ก็ดี หรือ ผ่านธนาคารพาณิชย์ก็ดีเนี่ยนะครับ ท่านต้องใช้ อำนาจรัฐและ ความประนีประนอมให้แบงก์พาณิชย์กับแบงก์ชาติประสานเป็นเนื้อเดียวเห็นแก่ประเทศชาติกับประชาชนมากขึ้นหน่อยครับอย่ามองแต่หลักการจนลืมภาคประชาชนครับ แล้วข้อสุดท้ายเรื่อง BOI ที่ จะอนุมัตินะครับ ผมว่าล็อตที่แล้วที่เราอนุมัติไปเนี่ย หลายเรื่องเป็นอุตสาหกรรมที่มี supply chain น้อยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสิทธิภาษีที่เราให้ไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าที่อนุมัติไปแล้วเนี่ย ก็ต้องหาทางแก้ไขนะครับ ทำยังไง ถึง จะให้มี supply chain ใช้ของในประเทศเพิ่มขึ้น เอาช่างหรือเอาวิศวกรเข้ามาก็ต้องมีระยะเวลาจำกัดและต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้คนไทยครับ แล้วที่สำคัญ ถ้าเซ็นไปแล้วแก้ยาก ใช้กระทรวงต่างประเทศ ไปแก้ครับรัฐบาลไม่ต้องแก้ไปคุยกับทูตเขาสิครับ แก้ แบบ นอกรอบนะครับเพราะนั้นอสังหาริมทรัพย์ผมคิดว่าเป็น เครื่องยนต์ใหญ่หนึ่งในระบบเศรษฐกิจนะครับ 4-5 แสนล้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ต้องถือว่า อ่อนแรงพอสมควรนะครับ จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจาก รัฐต่อเนื่องนะครับไม่ว่ามาตรการภาษี ไม่ว่ามาตรการค่าธรรมเนียมค่าอะไรหรือ LTV นะครับก็คงต้อง ขยายระยะเวลาต่อเนื่องไปนะครับซึ่งเป็น ตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจและการจ้างงานหัวจักรใหญ่หัวจักรหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ ขอภาวนานะครับให้มีพรรคการเมืองน้อยๆหน่อยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับภาษีทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนเนี่ยนะครับ เขาอยากให้รัฐบาลมาช่วยดูแลฮะ อย่าให้ปวกอย่าให้ไรมาแทะนะครับฝากเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เข้าใจว่าปีที่แล้วภาคอสังหาภาพใหญ่หดตัว 17% ปัจจุบันเลือกตั้งรัฐบาลเหมือนกับกำลังจะได้เห็นหน้าตาแล้วช่วงสุญญากาศตอนนี้กำลังซื้อของประชาชนเป็นยังไงบ้างครับ แล้วต่อเนื่องไปมันจะเป็นยัง
คือภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีที่แล้วนะฮะภาพใหญ่ติดลบประมาณ 17% นะครับ เราก็คาดหวังนะครับว่าได้รัฐบาลใหม่มามีเสถียรภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ S-curve ด้วยอุตสาหกรรมใหม่ๆดีๆนะครับ เรามีลูกสาวของแผ่นดินนะครับขอชมนะขอชมเนาะ ก็อาจจะเป็น S-curve ใหม่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถ้าเราได้นิสนีแลนด์มาอะไรมาจริงนะครับ ไทยจะเป็น เจ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรื่องการท่องเที่ยวครับเราอย่าไปใช้บ่อนมัวเมาประชาชนไม่เอาครับเอาอย่างนี้แหละครับท่องเที่ยวมาดูแลสุขภาพมาเที่ยวทรัพยากรโอ้โหใต้เราสวยๆเยอะครับมีที่เที่ยวเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูบัวแดงที่อุดรกันครับ ผมคิดมารัฐบาลมาถูกทางแล้วมาถูกทางหลายเรื่องที่ผมเห็นชอบมากเลยแล้วว่ามันเป็นนโยบายที่ไม่ค่อยได้เห็นนะที่มุ่งสู่ภาคปฏิบัติมากกว่าพูดไปพูดมานะฮะ
ตัวเลขการเติบโต
เอาใจช่วยครับ
ตัวเลขการเติบโตมันจะมาเป็นบวกได้ไหมหรือว่ามันจะค่อย
ผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลดำเนินนโยบายดีนะครับ ปีที่แล้วอาจจะเป็นบอททอมของอสังหาก็ได้ปีนี้อาจจะ ค่อยๆทรงตัวไม่ติดลบ ก็น่าจะดีใจแล้วหรือติดบวกเล็กๆผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่า ก็มีเรื่องจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณ2เที่ยวนะครับก็ รัฐบาลก็ ช่วยผลักดันหรือประสานกับแบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ยแล้วเวลาแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับ รัฐบาลช่วยไปดูด้วยนะครับว่าแบงก์พาณิชย์ช่วยลดตามด้วยนะครับอย่าลดแต่แบงก์ชาติแล้วแบงก์พาณิชย์ไม่ค่อยได้ลดนะครับหรือลดน้อยนะ อันนี้ฝากรัฐบาลไปด้วยครับ
แนวโน้มกำลังซื้อตอนนี้
กำลังซื้อเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าเศรษฐกิจไทยเราแบงก์ชาติเองโตบอกว่าโต 1.5 นะครับแต่ World Bank ให้เรา 1.8 นะครับ IMF ให้เรา 1.6 เราต้องยอมรับว่าเราต้องอยู่กับมันครับ เราจะไปหลอกตัวเองว่ารัฐบาลมามันจะเป็น3เป็นอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้า ทำดีนะครับผมว่าไอ้ 1.5 อาจจะขยับขึ้นมาใกล้ๆ2นะครับผมว่าเป็นไปได้ แล้วขออย่างเดียวครับรัฐบาลต้องเร็วครับรีบจัดให้เร็วๆครับ60 วันกลต.ออกก่อน60 วันก็ได้ครับแล้วก็จัดรัฐบาลให้เสร็จภายใน 1-2 สัปดาห์แล้วก็รีบ กระทุ้งท่องบประมาณของรัฐโครงการค้างเก่าๆรีบ ออกมาแล้วก็ BOI ครับผมว่าท่านรองนายกคนที่แล้วไปทะลวงงานค้างท่อมาถูกทางแล้วครับรีบไปทำต่อครับนะครับแล้วก็แก้หนี้ประชาชน ผมว่าประชาชนทั้งประเทศ12 ล้านคนรออยู่นะครับ SME กับ กิจการขนาดเล็ก ก็ขาดออกซิเจนนะครับช่วยหาวิธีให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินนะเขาจะได้ฟื้นกลับมาจ้างงานแล้วก็เป็นตัวจ่ายภาษีอะไรเข้ารัฐเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนครับก็ฝากเท่านี้ครับ
มาตรการกระตุ้นอสังหาของเดิมนี่เราต้องการให้เพิ่มมาตรการ
มาตรการใน ค่าธรรมเนียมภาษีเนี่ยมันจะหมดอายุประมาณ กลางปีนี้นะครับก็อยากให้ต่อไปอีกนะครับแล้วก็ LTV ที่แบงก์ชาติหย่อน ผ่อนมาเขาให้1ปีก็คิดว่าครบ ก็ต่อไปอีกเพราะว่า กำลังซื้อภาคประชาชนตอนนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า ก็ อ่อนแรงลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะนั้นถ้าได้รัฐบาลมาช่วยพวก SME พวก ฟรีแลนซ์พวกขายออนไลน์พวก หรือเป็นหนี้อะไรก็จับมารวมครับมีหนี้หลายๆที่ก็มารวมที่เดียวแล้วก็ผ่อนที่เดียวประชาชนถึงจะรอดนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็ แบงก์พาณิชย์ต้องช่วยเสียสละกำไรอะไร มาช่วยประชาชนกลุ่มนี้ ให้รอดขึ้นมาให้ได้แล้วก็ไม่ใช่แค่รอดนะครับ ต้องสร้าง DNA คนไทยใหม่ครับ ให้รู้จักประหยัดอย่าก่อหนี้เกินตัวแล้วก็ ขยันทำมาหากินนะครับก็ผมคิดว่าประเทศไทยเรายังรอดฮะเพราะว่าเราจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาเยอะ นะครับถ้าเราได้ take off ดิสนีย์แลนด์อีกตัวนี้โอ้ท่องเที่ยวมาอุตสาหกรรมใหม่มาภาคประชาชน แพ็กหนี้ผ่อนยาวเหลือที่เดียว คนก็จะมีกำลังใจขึ้นมาสู้พร้อมกันทั้งประเทศถึงรอดครับไม่ใช่แค่พรรคการเมืองรอดต้องเอาประชาชน workforce กลุ่มนี้10 กว่าล้านคนขึ้นมาทำงานให้ได้แล้วก็ทำงานด้วยมีกำลังใจผ่อนหนี้ที่เดียวครับรัฐบาลต้องรวมหนี้เหลือที่เดียวแล้วก็ผ่อนระยะยาวนะครับเสี่ยงขึ้นไหมเนี่ยครับก็ธนาคารพาณิชย์ ก็กำไรเยอะครับก็แบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาคืนสู่คนกลุ่มนี้ แล้วก็ระยะยาวมันก็กลับไปที่ธนาคารพาณิชย์ให้ไม่มีหนี้เสียครับแล้วก็ คนก็มีแรงทำได้เราจะได้ take off ประเทศอีกรอบด้วยคนที่นี่มีที่เดียวด้วยอุตสาหกรรมใหม่ๆด้วยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวใหม่ เรายังมีหวังครับแต่รัฐบาลต้องบริหารให้เป็นและไวแล้วอย่าให้ปวกมาแทะครับ หมดยัง
อืม โครงการลลินนะครับปี69ตอนนี้เรา
ก็ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ก็คิดว่าปี69ก็ จะเปิดประมาณ 4-6 โครงการนะครับก็ลงทุนประมาณ 3,500 ล้านถึง 5,000 ล้านเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มันต้องคิดไปถึงตัวบนนะ ถ้ารัฐบาลทะเลาะกันพอบอก4 ถึง 6เราก็บอกเราเปิด4แต่ถ้ารัฐบาลทำดีเนี่ย
แล้วก็6เลย
อาจจะกล้าขึ้นใช่ไหมเห็นไหมความมั่นใจผมไม่ได้บอกแค่ต่างประเทศนะอย่างผมเนี่ยตัวแทนภาคเอกชนไง ถ้าได้รัฐบาลที่ดีมานโยบายที่ผมพูดไปตะกี้มาถูกทางนะครับผมก็เห็นความหวังเศรษฐกิจไทยถูกไหมผมก็ควรจะมั่นใจกับเศรษฐกิจไทยมั่นใจกับรัฐบาลที่มาถูกทางใช่ไหมผมก็ควรจะลงทุนเพิ่มขึ้นเพื่อจ้างงานเพื่อใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ เป็นน็อตเล็กๆตัวหนึ่งในระบบเศรษฐกิจ บอกจริงๆว่า มีความมั่นใจต่อประเทศแล้วก็ การเมืองไทยเพิ่มขึ้นครับ
4-6 โครงการนี้เรามุ่งเป้าหรือว่ามุ่งเน้นไปทางกลุ่มลูกค้าประเภทไหนอะไรยังไงตอบโจทย์
ก็ ลลินเราก็เน้นเรื่อง real demand นะครับเราจะเน้นสินค้าเราประมาณ 2-10 ล้านเนี่ยนะครับก็เรายังยืนยันว่าเราไม่เข้าไปในตลาดเก็งกำไรนะฮะจะเข้าในตลาด real demand ซึ่งคิดว่ามันก็มี demand อยู่ตลอดเวลาครับก็คิดว่า เราก็ต้องมีวิจัยที่ดีในการหาช่องว่างตลาดเราต้องกระสุนเรามีจำกัดเราก็ต้องแม่นยำ นะครับผมคิดว่าเราเป็นมืออาชีพนะฮะโอกาส ในภาวะวิกฤตมันก็มีโอกาสแฝงอยู่เสมอแต่เราต้องแม่นยำแล้วก็มีข้อมูลมี Big Data ในการที่จะหาช่องว่างตลาดซึ่ง ทีมลลินของพวกเราสามารถ ทำได้และเราผ่านวิกฤตมาเยอะแยะแล้ว 40 ยากกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้วครับ
โอเค ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ท่านชัยยัน ดิสนีย์แลนด์นี่มีโอกาสเป็นไปได้